ไปกัน
ไปกันค่ะพี่ๆ ไปเก็บตกความน่ารักของคุณพรีเซนเตอร์สาว ดาราสาวแอบิเกล3ขวบกันค่ะ
ไปเอ้ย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 โอ้โหสะบัดแรงไปนิดนึงนะสะบัดแรงไปนิดนึง โอ้โห
งานเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ของแว่นตา Owndays นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณดาราสาวมาในธีม Frozen นะคะ ซึ่งเข้ากับธีมสุดๆเลย แล้วก็ match กับคุณแม่ชมมากๆค่ะ มาในธีม Frozen นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถ่ายรูปก็ต้องมีเท้าสะเอวกันหน่อยค่ะ
ไหนเท้าสะเอวใช่ไหม เท้าสะเอวไหมอันนั้น แล้วเกลมองกล้องเลยแล้วเกลมองที่กล้องหน่อย เกลโพสท่าโอ้โหเหมือนเด๊ะเลยครับเนี่ย ทรงผมก็ยังเหมือนเลยดูสิฮะ โอ้โห
อยากได้แบบไหนธีมไหนบอกคุณดาราสาวได้เลยนะคะ จัดให้เต็มที่ค่ะ จัดได้หมดนะคะ เก่งมากๆเลย เก่งสุดๆ
ไม่ต้องเดินตามมาก็ได้นะครับ ล้มเลยครับ
นอกจากทำงานเก่งแล้วนะคะ skill การเสิร์ฟพี่ๆ FC เนี่ยก็เก่งไม่แพ้กันกับการทำงานเลยล่ะค่ะ และวันนี้พี่ๆ FC ก็ไปให้กำลังใจน้องเกลแบบเยอะมากๆเหมือนเดิมเลยนะคะ มีของฝากไปฝากน้องเกลแบบเยอะมากๆเลยนะ และสิ่งที่เป็นของฝากนะคะ เป็นของขวัญที่พี่ๆนำไปฝากเยอะที่สุดน่าจะเป็นแบงค์เขียวๆเนี่ยล่ะค่ะ รู้สึกว่าคุณดาราสาวจะ joy กับแบงค์เขียวมากๆเลยล่ะค่ะทุกคนค่ะ ครั้งนี้พี่ๆ FC ก็คือรู้ใจคุณดาราสาวแอบิเกลสุดๆไปเลยนะคะ ทั้งของฝากทั้งขนมทั้งตุ๊กตาจุกจิกน่ารัก ถูกใจคุณดาราสาวหมดเลยค่ะ แล้วยิ่งแบงค์เขียวๆเนี่ยยิ่งถูกใจคุณดาราสาวสุดๆไปเลยนะ น่ารักทั้งพี่ FC และก็น้องเกลเลยนะคะ
ชีใส่แว่นแล้วน่ารักมากอ่ะ ป้าเจี๊ยบ
ความน่ารักของคุณดาราสาวนะคะ ก็คือพี่ๆนำอะไรมาฝากนะคะ คุณดาราสาวก็คือตาดีมากๆนะคะ ต้องให้ป้าเจี๊ยบนะ แวะรับให้ครบทุกคนเลยนะคะ พี่ๆไม่มีใครเสียใจหรือน้อยใจแน่นอนค่ะ เพราะน้องเกลเก็บหมดค่ะ และก่อนให้สัมภาษณ์สื่อนะคะ น้องเกลก็มีร้องเพลงให้พี่ๆสื่อฟังด้วยค่ะทุกคนค่ะ เพลง Happy Birthday นั่นเองค่ะ ไม่รู้ว่าวันเกิดใครนะคะ แต่ฟังไปก่อนค่ะ เพราะคนร้องยังต้องถามเลยว่าวันเกิดใคร